การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท Obecawards ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉัน นางสาวจิตติมา กล่อมจิต ครูโรงเรียนบ้านดินโส จังหวัดกาญจนบุรี อุดมการณ์ในการประกอบอาชีพข้าราชการครูของดิฉัน ก็คือการเป็นครูด้วยจิตวิญญาณ ดิฉันเชื่อว่าหากเรามีจิตใจที่ตั้งมั่นที่จะเป็นครูแล้ว เราจะมีความพร้อมและอดทนในการพัฒนาและถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ผลสำเร็จของงานในอาชีพครูย่อมไปถึงจุดมุ่งหมายตามที่ได้ตั้งไว้เสมอ ในส่วนของการครองตน ครองคนและครองงานนั้น ดิฉันได้ยึดหลักความตั้งมั่นในการครองตน ครองคนด้วยหลักพรหมวิหารสี่ และยึดหลักเคารพหน้าที่ในการครองงาน ลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านรับชมผลงานด้านบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม ของนางสาวจิตติมา กล่อมจิต ดิฉันยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย ปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม ใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีความสัมพันธ์อันดี และแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทั้งผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีการดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน มีการจัดเตรียมสื่อและกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ โดยใช้เทคนิคการสอน ร่วมกับเทคนิคการบริหารชั้นเรียน ดังต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่ง เทคนิคการสอน ดิฉันได้ใช้รูปแบบการสอนแบบ ห้า อาร์ เพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนในทุกรายวิชาที่ได้รับผิดชอบ ซึ่งตัว อาร์ แต่ละตัวนั้นมีความหมายดังต่อไปนี้ค่ะ อาร์ ตัวแรกคือ ready to analyze คือการที่ผู้สอนจะต้องมีความพร้อมในการวิเคราะห์ผู้เรียน วิเคราะห์เนื้อหา วัตถุประสงค์ของการสอน เพื่อนำมาจัดเตรียมสื่อการสอน วิธีการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมให้แก่ผู้เรียน สำหรับ อาร์ ตัวที่สอง ready to motivate คือการเร้าความสนใจ หรือกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดความอยากรู้ อยากเห็น สนใจ และใคร่ที่จะหาคำตอบด้วยตนเอง ผ่านวิธีการต่างๆ เช่น การใช้เกม การใช้เพลง การใช้คำถาม หรือการใช้รูปภาพ เป็นต้น และตัวต่อมา R ตัวที่สาม Ready to Learn คือการที่ผู้สอนจะเตรียมกิจกรรมการเรียนรู้ หรือวิธีการสอนต่างๆให้พร้อม เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง โดยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งการสอนแบบบทบาทสมมุติ การสอนแบบโครงงาน การสอนผ่านเกมการศึกษา การสอนผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ หรือการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และ R ตัวที่สี่ Ready to Create คือการที่ผู้สอนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสร้างสรรค์ผลงานหรือชิ้นงานที่ได้มาจากองค์ความรู้ในขั้นที่สาม และนำเสนอองค์ความรู้นั้นผ่านวิธีการที่หลากหลาย แตกต่างกันไปตามเนื้อหาการเรียน ทั้งในรูปแบบใบงาน การทำคลิปวิดีโอ การนำเสนอหน้าชั้นเรียน หรือแผนผังความคิด และตัวสุดท้าย Ready to Assess คือการที่ผู้สอนเตรียมเครื่องมือในการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้พร้อม โดยต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ วัย เนื้อหาและบริบทของการเรียน พร้อมกับนำผลที่ได้จากการประเมิน มาวางแผนในการพัฒนาผู้เรียนต่อไป กระบวนการ ห้า อาร์ ที่ได้กล่าวไปนั้น จะเป็นในเรื่องของการเรียนการสอน ส่วนการบริหารจัดการชั้นเรียน ที่ดิฉันได้ทำควบคู่กันไปกับ ห้า อาร์ นั่นก็คือพื้นฐานแนวคิดที่ว่า สร้างคุณค่าบนความแตกต่าง ทฤษฎีพหุปัญญานั้น ได้กล่าวว่าสติปัญญาของมนุษย์นั้นมีหลายด้านที่มีความสำคัญเท่าเทียมกัน ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นจะมีความโดดเด่นในด้านใด ซึ่งแต่ละคนก็จะต้องนำความสามารถนั้นมาผสมผสานเป็นลักษณะเฉพาะตัว เป็นความสามารถในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคนไป ดังนั้น ดิฉันจึงปลูกฝังและให้กำลังใจแก่ผู้เรียนอย่างเสมอว่า คนเรานั้นมีความถนัดต่างกัน มีความชอบต่างกัน มีพรสวรรค์ที่แตกต่างกัน จงภาคภูมิใจในตัวเอง มีความรับผิดชอบ นำพาตัวเองผ่านทุกเกณฑ์ของบททดสอบ จงพัฒนาตนเองอย่างมุ่งมั่นในสิ่งที่เป็นตัวตนของเรา จากการยอมรับ ส่งเสริม สนับสนุน และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีจุดยืนในการแสดงตัวตนอย่างเต็มภาคภูมินั้น ส่งผลให้นักเรียนที่ดิฉันได้รับผิดชอบ ได้รับรางวัล ผลงาน และการยอมรับ ตามความสามารถ ความแตกต่าง ความถนัด บนพื้นฐานศักยภาพของผู้เรียนแต่ละคน และทั้งหมดนี้คือการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดิฉันได้ยึดถือปฏิบัติในวิชาชีพครู เพื่อให้การดำเนินงานนั้นเป็นไปดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ว่าการศึกษานั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคม ข้าพเจ้าขอน้อมใส่เกล้าใส่กระหม่อมด้วยใจภักดิ์
ฉันรู้สึก
นางสาวจิตติมา กล่อมจิต
ดีที่ได้เกิดมา
ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านดินโซ จังหวัดกาญจนบุรี
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ